Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one she passes goes, ah. When she walks, she's like a samba that sways so cool and sways so gently that when she passes, each one she passes goes, ah. Oh.
สวัสดีค่ะ มะเหมี่ยว เว็บมาสเตอร์ประจำเว็บไซต์ Dogilike.com ค่ะ พบกับมะเหมี่ยวและหมอต้นได้ในรายการ Dog Close Up Zoom Zoom เป็นประจำทุกวันพุธในสัปดาห์ที่ 4 ของทุกเดือนค่ะ และสำหรับ Dog Close Up Zoom Zoom ในตอนนี้ มะเหมี่ยวจะชวนเพื่อนๆมาดูวิธีตัดขนอุ้งเท้าน้องหมาและวิธีตัดเล็บน้องหมาที่ถูกต้องด้วยตนเอง มาดูกันค่ะว่าต้องทำยังไงบ้าง
Not at ease. Tall and tan and young and lovely, the girl
สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดขนบริเวณอุ้งเท้าและใช้ตัดเล็บนะคะ ได้แก่ นี่ค่ะ กรรไกรนะคะ กรรไกรขนาดเล็กค่ะ แล้วก็บริเวณหัวกรรไกรเนี่ยจะเป็นกรรไกรหัวมนนะคะ เพราะว่ากรรไกรขนาดเล็กที่มีหัวมนเนี่ยจะทำให้ปลอดภัยเวลาใช้ตัดบริเวณอุ้งเท้าน้องหมาเนี่ยกรรไกรจะไม่แทง เนื้อบริเวณเท้าค่ะ ที่ตัดเล็บสำหรับน้องหมานะคะ แล้วก็ที่ตัดเล็บเนี่ยวิธีการเลือกก็คือง่ายๆก็คือเลือกตามไซส์น้องหมานะคะ ก็จะมีที่ตัดเล็บไซส์ S M L ไซส์ S ก็คือของหมาเล็ก M ก็คือของหมาขนาดกลาง L ก็คือของหมาขนาดใหญ่ค่ะ ตะไบเล็บนะคะ ตะไบเล็บจะเอาไว้ใช้หลังจากการที่ตัดเล็บน้องหมาเรียบร้อยแล้วนะคะ และสุดท้ายนะคะสำลีค่ะ สำลีนี้นะคะ เราจะเอาไว้ใช้ในกรณีที่ ฉุกเฉินที่เราตัดเล็บแล้วก็โดนเนื้อน้องหมามีเลือดออก เราจะใช้สำลีห้ามเลือดนะคะ หรือว่าเราอาจจะใช้ผงห้ามเลือดก็ได้ค่ะ ในขั้นตอนนี้เจ้าของอาจใช้ความพยายามในการหลอกล่อ โดยอาจใช้ขนมเพื่อให้น้องหมารู้สึกวางใจและยอมอยู่นิ่งๆค่ะ เมื่อน้องหมายอมอยู่เฉยๆแล้ว จับน้องหมานอนลงในท่านอนตะแคง แล้วค่อยๆจับเท้าของน้องหมา จากนั้นเริ่มเล็มขนจากบริเวณง่ามเท้าของน้องหมาก่อนค่ะ กรรไกรที่ใช้เล็มขนบริเวณอุ้งเท้าและง่ามเท้าน้องหมา ควรเป็นกรรไกรขนาดเล็ก จะช่วยลดความเมื่อยล้าของข้อมือเวลาตัดขนของน้องหมาได้ค่ะ ถ้าหากน้องหมามีอาการฝืน หรือพยายามดึงขาออกจากมือ ให้เจ้าของค่อยๆปลอบเพื่อให้น้องหมาคลายกังวลก็ได้นะคะ เมื่อตัดขนที่ง่ามเท้าเรียบร้อยแล้ว จับฝ่าเท้าของน้องหมาหงายขึ้น และค่อยๆเล็มขนบริเวณฝ่าเท้าให้สั้นค่ะ เจ้าของต้องระวังกรรไกรจะโดนเนื้อบริเวณอุ้งเท้าของน้องหมาด้วยนะคะ ให้ทำแบบนี้จนครบทั้ง4ข้างก็เรียบร้อยค่ะ
But each day when she walks to the sea, she looks straight ahead, not at he. Tall and tan and young and lovely, the girl from
สังเกตและตรวจดูเล็บของน้องหมาที่จะแบ่งออกเป็น2ชั้นชัดเจนระหว่างเนื้อสีชมพูและเล็บที่มีสีขาวขุ่น ในเนื้อสีชมพูจะเป็นเส้นประสาทจำนวนมาก หากตัดโดนส่วนนี้จะทำให้น้องหมาเจ็บและเกิดบาดแผลได้ค่ะ ส่วนบริเวณเล็บที่เป็นสีขาวขุ่นจะเป็นส่วนที่ไม่มีเส้นเลือดมาหล่อเลี้ยง ให้เพื่อนๆใช้กรรไกรตัดเล็บเฉพาะส่วนที่เป็นสีขาวขุ่นเท่านั้นโดยตัดทำมุมเฉียงประมาณ 45 องศา ส่วนน้องหมาที่มีเล็บสีดำ เพื่อนๆจะต้องระวังในการตัดเล็บเป็นพิเศษ เพราะจะไม่สามารถเห็นเนื้อสีชมพูที่อยู่ข้างในได้ หากไม่มั่นใจในการตัดเล็บน้องหมา แนะนำว่าให้ค่อยๆตัดเล็มออกทีละน้อย เพื่อสังเกตดูว่าใกล้โดนเนื้อสีชมพูที่อยู่ด้านในแล้วหรือยัง
Tall and tan and young and lovely, the girl from
จัดท่าทางน้องหมาโดยจับให้นั่งหรือนอนในท่าที่เป็นธรรมชาติ ให้น้องหมารู้สึกสบายที่สุด แต่ถ้าหากน้องหมาฝืนหรือพยายามดิ้น ก็ให้ใช้วิธีค่อยๆปลอบให้น้องหมาสงบลงค่ะ ค่อยๆยกเท้าข้างที่จะตัดเล็บขึ้นมา จากนั้นจึงใช้นิ้วโป้งกดไปที่บริเวณนิ้วเท้าของน้องหมา เพื่อให้นิ้วเท้าของน้องหมากางออกมา จะได้ตัดเล็บน้องหมาได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะให้เพื่อนๆใช้กรรไกรตัดเล็บตัดทำมุมเฉียงประมาณ 45 องศา ส่วนน้องหมาที่มีเล็บสีดำ เพื่อนๆจะต้องระวังในการตัดเล็บเป็นพิเศษ ค่อยๆเล็มตัดออกทีละน้อย เพื่อสังเกตดูว่าใกล้ตัดโดนเนื้อสีชมพูที่อยู่ด้านในหรือยัง ขั้นตอนสุดท้าย นั่นก็คือการตะไบเล็บให้น้องหมาเพื่อตกแต่งขอบเล็บของน้องหมาที่ฉีกหรือแตกออกมา เพื่อไม่ให้เกิดความคม เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนบริเวณอุ้งเท้าของน้องหมา ถ้าหากปล่อยให้ยาวจนเกินไปอาจทำให้เกิดการอับชื้น เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค และอาจทำให้อุ้งเท้าของน้องหมาเป็นเชื้อราได้ค่ะ ส่วนเล็บของน้องหมา ถ้าหากปล่อยให้ยาวจนเกินไป ก็อาจทำให้น้องหมามีปัญหาในการเดินได้ และเล็บที่โค้งงอลงมา อาจจะทิ่มเนื้อของน้องหมาทำให้เกิดการอักเสบได้ค่ะ เพราะสุนัขไม่สามารถดูแลตัวเองได้ จึงเป็นหน้าที่ของผู้เลี้ยงที่จะต้องดูแล ดังนั้น ถ้าสุนัขป่วยอย่าเพิ่งโทษสุนัข ให้หันกลับมาซูมดูพฤติกรรมการเลี้ยงของตัวเองก่อนว่า คุณดูแลสุนัขของคุณดีแล้วหรือยัง แล้วกลับมาพบกับ Dog Close Up Zoom Zoom ได้ใหม่ ทุกวันพุธที่ 4 ของทุกเดือน เพื่อนๆสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube Dog I Like Channel Facebook Fanpage Dog I Like และเว็บไซต์ Dogilike.com ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Yes, he would give his heart gladly. But each day when she walks to the sea,
ให้พี่เกาพุงให้เกาพุงเกาพุง
she looks straight ahead, not at he.
อย่างนี้ เกาพุงเกาพุง
Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes, he smiles, but she doesn't see.
โอ้ นอนนอน